วิธีเอาชนะใจเจ้าเหมียวหรือแมวของเพื่อนๆนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมได้จัดมาให้ทุกอย่างครบเลยนะฮะหลังจากที่เรารับน้องแมวมาควรทำอะไรยังไงกับมันบ้างจนทำให้มันรักเราได้เลยนั่นเองนะครับพร้อมมีวิธีในการแก้ไขโดยเบื้องต้นด้วยงั้นขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับแมวไม่ชอบให้คนมายุ่งมากนักนะครับสมมติว่าถ้าเราเปรียบเทียบเนาะวันนี้มีเพื่อนมาบ้านเราหลายๆคนนะครับน้องแมวจะชอบคนที่ไม่ยุ่งกับมันมากที่สุดครับสำหรับคนที่ยุ่งกับมันก่อนเลยเนี่ยไปกอดมันก่อนไปเล่นกับมันก่อนเพื่อนเลยอะตัวนั้นอะคนคนนั้นอะแมวจะไม่ค่อยชอบนะครับดังนั้นดีที่สุดเลยจากปฏิกิริยาแบบนี้คืออยู่ให้ห่างครับอย่าไปยุ่งอันนี้คือในตอนแรกเท่านั้นนะ อย่าไปยุ่งครับหลังจากน้องอยู่ไม่ต้องไปกวนเลยครับปล่อยเลยครับปล่อยแบบปล่อยยาวเลยฮะเรามีหน้าที่แค่ให้อาหารให้น้ำแล้วเดินออกจบแค่นั้นเพราะเราทั้งคู่ยังไม่รู้จักกัน เว้นระยะห่างครับดีที่สุดสำหรับในตอนแรกความสูงครับเนื่องจากตามปกติเลยนะไม่ว่าจะเป็นสัตว์ประเภทไหนก็ตามชอบอยู่ในระดับเดียวกันครับดังนั้นหมายความว่าถ้าเราแนะนำว่านั่งครับให้อยู่ระดับเดียวกับแมวครับให้ต่ำที่สุดอะแต่ไม่ใช่หมอบเพราะว่าเราคงหมอบหามันตอนแรกไม่ได้แมวมันน่าจะตกใจนะครับนั่งก็พอให้แมวเห็นเราได้ชัดมากขึ้นเนาะแต่ว่าถ้าสูงเกินไปเนี่ยสายตาของแมวมันก็ไม่ดีด้วยมันอาจจะมีปัญหาต่อน้องได้นะครับดังนั้นดีที่สุดเลยอ่ะให้อยู่ในระดับเดียวกันเรียกว่าเป็นการเคารพไม่ต้องกลัวว่าฉันจะทำร้ายคุณไม่ต้องห่วงมันเป็นการเสนอและแสดงท่าทางให้แมวรู้ว่าเราไม่ได้เป็นภัยนะแว่นครับข้อนี้อาจจะมีปัญหาสำหรับบางคนที่ใส่แว่นเนาะเพราะเราใส่แว่นเนี่ยตัวเราอ่ะมองเห็นชัดขึ้นอันนั้นเข้าใจได้ครับบางคนสายตาสั้น แต่ในมุมมองของแมวอ่ะตาเรามันจะใหญ่ขึ้นกว่าปกติมันจะดูน่ากลัวครับเพราะว่าตอนเราถอดหรือตอนเราใส่เนี่ยตามันจะไม่เหมือนเดิมดังนั้นเนี่ยเป็นไปได้ตอนหาแมวถอดแว่นก่อนให้น้องรู้จักกันก่อนหลังจากรู้จักค่อยใส่อันนั้นไม่ใช่ปัญหาครับเพราะน้องจะจำกลิ่นเราได้ละแต่ตอนแรกอ่ะยังไม่ควรใส่เพราะแมวจะตกใจหน้าของเรามากกว่าครับ อาหารครับอย่างที่แจ้งไปแล้วในข้อแรกคืออาหารเราต้องให้เนาะแต่ว่าทีเนี้ยเรียกว่าเป็นการขยับความสัมพันธ์นั่นเองนะโดยตอนแรกเราเอาใส่จานใส่ชามใส่อะไรไว้ก็ทิ้งไว้เลยครับไม่ต้องอะไรมากเนาะให้เป็นอาหารเม็ดแล้วหลังจากนั้นน้องเริ่มกินเนาะเอาสักแบบเริ่ม3วัน4วันอ่ะแบบเดินเข้าไปแล้วน้องไม่ขู่ใส่เราแล้วถ้าไม่ขู่แล้วอ่ะเอาว่าแค่ไม่ขู่ครับ 3-4 วันหรือ7วันก็ได้ครับ ค่อยๆให้อาหารอันเดิมนี่แหละ แต่ให้ด้วยมือ ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะครับเอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งจับมันก่อนแล้วก็ให้ทีละชิ้นทีละชิ้นถ้าเริ่มดีขึ้นก็เอาใส่ฝ่ามือเราเลยแล้วให้น้องกินที่มือแปลว่าน้องเริ่มรับเราแล้วนั่นเองมองว่าเราไม่ได้เป็นพิษภัยอันนี้เรียกว่าเป็นการขยับความสัมพันธ์ที่ดีจากเดิมแล้วนั่นเองครับ หากอยากลูบให้ทำความรู้จักก่อน เนื่องจากแมวเป็นสัตว์ที่พฤติกรรมโดยดั้งเดิม หากแมวกับแมวเองจะทำความรู้จักต้องดมกันก่อน ดังนั้นเหมือนกันครับ เราต้องเอามือให้น้องดมก่อน ให้น้องรู้ก่อนกลิ่นว่าเป็นเรานะ เราไม่ได้มาทำร้ายนะ ถ้าน้องเดินหนีอย่ายุ่งนะครับ แต่ถ้าน้องก้มหัวให้หรือยกหัวขึ้นหรืออะไรก็ตามเอาว่ามันไม่เดินหนีแล้วกัน คุณสามารถลูบได้เลย แต่คำว่าลูบในที่นี้ไม่ใช่ว่าลูบจากหางขึ้นบนนะครับ คุณลูบจากบนน่ะไปเรื่อยๆ เพราะน้องบางตัวไม่ชอบให้ลูบหางนะ บางตัวนะครับ แต่ลูบหัวกับคางเนี่ยไม่มีปัญหา เอาโดยหลักไม่มีปัญหา ต้นคอ โคนหาง หัวและคาง ส่วนใหญ่ไม่มีปัญหา ที่เหลือเนี่ยเป็นบางจุดละ บางตัวให้ชอบจับเท้า บางตัวไม่ชอบ ชอบจับพุงไม่ชอบ ชอบหางไม่ชอบ แล้วแต่ตัวครับ ที่เหลือเนี่ยอย่าพึ่ง เอาโดยเบสิกก่อน 4 จุดตามที่ว่าไป จัดพื้นที่ส่วนตัวให้น้องครับ เนื่องจากคนเรายังต้องการห้องส่วนตัวเลย แน่นอนครับ สัตว์ก็ต้องการเช่นเดียวกัน จัดให้น้องไปเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระบะทรายแมว อันนี้แน่นอน ที่นอนต้องมีนะครับ อาหารถ้วยใครถ้วยมันนะครับ แล้วก็ในส่วนของคอนโดหรือของเล่น อันนั้นเป็นสเปซตรงกลาง อันนี้ไม่มีปัญหา คือจัดไว้ส่วนกลางเลย แต่ที่เหลือ 4 อย่างที่พูดไปเมื่อกี้คือต้องมีพื้นที่ส่วนตัวให้ และอย่าไปยุ่งกับน้องมาก ให้สเปซน้องก่อนนั่นเองนะครับ เสียงครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเสียงมันเกี่ยวอะไร เนื่องจากเราพูดไปอ่ะแมวก็ไม่รู้เรื่อง แต่ประเด็นคือแมวเนี่ยดันเป็นสัตว์ที่จำเสียงและกลิ่นได้ดี ดังนั้นเสียงเลยเป็นอีกหนึ่งอย่างครับ เพราะจะจำเราตั้งแต่เสียงเดินแล้วครับ แล้วก็ต่อมาคือกลิ่น หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเสียงพูด ซึ่งถ้าเราพูดกับแมวยิ่งบ่อยแค่ไหนแมวก็จะยิ่งจำเราได้มากแค่นั้น หรือทุกครั้งที่เราเดินเข้าไป เรียกชื่อมันเลย มันจะจำได้โอเค ไอตัวเนี้ยมันมาอีกแล้ว <laughs> ให้มันจำว่าโอเคเนี่ยคือเราเป็นเจ้าของมันนะ เราเป็นคนดูแลมันนะ เรียกชื่อมันทุกครั้งที่เดินเข้าไปเลยก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะจำได้ สมมุติถ้าคุณมี5ตัว คุณเรียกตัวเดียวก็ได้ เพราะน้องจะจำโทนเสียงครับ อ๋อ โทนนี้คือไอ้นี่แหละ แค่นั้นเองครับผม แมวเด็กและแมวโต สำหรับในหัวข้อนี้เราแยกเป็น2ประเด็นนะครับ โดยมันจะมีข้อดีและข้อเสียเนาะ สำหรับแมวเด็กครับ เพื่อนๆสามารถทำความคุ้นเคยและรู้จักได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีข้อด้านบนที่พูดไปเมื่อกี้ทั้งหมด ตัดออกได้เลยครับ เพราะแมวเหมือนเป็นกระดาษขาวยังไม่มีอะไรเลย ดังนั้นเราสามารถทำความคุ้นเคยและรู้จักกับมันเดี๋ยวนั้นตอนนั้นได้เลยครับ คำว่าแมวเด็กอาจจะเดือนหนึ่ง2เดือน แต่ว่ามันเกี่ยวกับที่ฟาร์มเป็นหลักนะครับ จะไม่ใช่ในส่วนของผู้เลี้ยง แต่ผู้เลี้ยงบางคนก็มี แมวที่บ้านคลอดก็ทำได้เช่นเดียวกันเนาะ ทำความรู้จักไปเลยตั้งแต่ต้น สำหรับคนที่อยากให้แมวมันเชื่องไวๆทำได้เลยครับ อันนี้ไม่มีปัญหา เอาละฮะ ต่อมาคือแมวโตครับ สำหรับแมวโตมันมีข้อดีและข้อเสีย แต่ผมมองว่าเป็นข้อดีมากกว่า ข้อเสียก่อน เนื่องจากบางตัวเนี่ยอาจจะโดนอะไรมาก่อน อันนี้เราไม่สามารถรู้ได้เลย แต่ถ้าหากเรารู้ว่าเจ้าของเคยเลี้ยงมา ยังไง กินอะไร แบบไหน ให้รายละเอียดเราได้ อันนั้นเนี่ยข้อเสียจะไม่มีปัญหาเพราะเรารู้ละ แต่มันจะมีกับบางคนที่แบบรับต่อมาครับ แต่เป็นคนกลางแล้วให้เราขายเราเสร็จแล้วเททิ้งเลย หรืออะไรอย่างนั้นจะมีครับ เพราะเราไม่รู้เลยว่าน้องเคยโดนอะไรมาบ้าง เอาละฮะ ต่อมาครับ ข้อดี เนื่องจากแมวเหมือนคนครับนิสัยไม่เหมือนกันเราเลือกตัวที่นิสัยคล้ายเราได้เลยยกตัวอย่างเช่นบางคนเราชอบกระตือรือร้น เรามีเวลาเล่นเรากะให้น้องวันละครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงคุณหาแมวกระตือรือร้นมาอยู่กับคุณได้เลยแบบก็อยากได้อย่างนั้นคุณก็หาอย่างนั้นเลยครับเพราะตอนเด็กไม่ได้หมายความว่าโตมามันจะเล่นแต่ถ้าโตแล้วมันเล่นมันจะเล่นอยู่อย่างนั้นแหละครับแต่ถ้าโตไม่เล่นคือไม่เล่นนะดังนั้นเนี่ยเราเลยสามารถเลือกได้ถ้าเป็นแมวโตบางตัวชอบให้สุงสิงบางตัวไม่ชอบคุณเลือกเลยอันนั้นคือข้อดีของแมวโตที่เราสามารถเลือกนิสัยของแมวที่เราชอบได้นั่นเองครับ มารยาทครับเนื่องจากการเล่นอะไรทุกอย่างควรที่จะจำเป็นและต้องมีมารยาทเนาะไม่ว่าจะเป็นกับคนกับคนหรือคนกับสัตว์เราก็ควรมีมารยาทกับมันนะครับก็คือทุกครั้งเนี่ย อาจจะต้องขออนุญาตก่อนอะไรอย่างนั้นนะครับคือไม่ใช่แบบสักจะเล่นก็เล่นเลยเพราะบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าน้องอารมณ์ไหนพอเราไปเล่นเลยโดยที่น้องอารมณ์เสียเราอาจจะโดนตวาดกลับมาก็ได้นะครับดังนั้นดีที่สุดเลยขอก่อนจะได้ไม่มีปัญหาในทุกๆรอบนั่นเองครับ อย่าลืมให้รางวัลนะครับคำว่ารางวัลเนี่ยลูบหัวก็ได้ให้อาหารก็ได้หมดอะครับคือยังไงก็ได้อะขอแค่เราเป็นการตอบสนองว่าโอเคฉันรับรู้ว่าน้องอะอยู่ตรงนั้นฉันไม่ได้ลืมฉันเห็นหัวเธออยู่อะไรแนวนั้นนะครับหรือแม้บางตัวอาจจะสนใจเราแต่แบบขี้เกียจลุกมาหาเนาะอย่าลืมเดินไปทักทายคำว่าทักทายเนี่ยอาจจะเรียกชื่อ ลูบหัวนิดเดียวก็พอครับแต่ไม่ใช่ว่าเมินมันเลยนั่นเองนะอันนี้ก็ทั้งหมดเป็นวิธีการเอาชนะใจแมวนั่นเองไม่ว่าจะเป็นแมวโตแมวเด็กเพิ่งรับมาหรือว่าเลี้ยงมาปีนึงแล้วเพิ่งได้มาใหม่หรือว่าเอาเข้าคู่อะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดก็น่าจะ บอกหมดแล้วนะฮะที่ผมได้รวบรวมมาให้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนั่นเองนะครับผม